สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเลขดับกันครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเก้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับ ส่วนแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ให้ดับสองก็ ผ่านนะครับหวยออกสามแปดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนของอาจารย์ได้เลขหกนะครับงวดที่ผ่านมาให้แปดผ่านนะครับหวยออกสองสองหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับดับล่างทำมือ งวดใหม่คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขหนึ่งก็ผ่านนะครับหวยออกสามแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางดับหน่วยล่างของแอดหลวงปู่ชัยคำนวณได้เลขสี่นะครับ ถัดมาก็ดับสิบบนของอาจารย์ได้เลขห้า ใบนี้ล่างไม่มีของแอดดังเม็ดทรายงวดใหม่อยู่ด้านบนได้เลขหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขห้า มาต่อกันที่แนวทางดับหลักสิบบนของแอดจิรนันท์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ได้เลขแปดนะครับ ต่อมาก็ดับร้อยกับสิบ ดับร้อยของอาจารย์ได้เลขหกดับสิบได้เลขห้านะครับ แนวทางของอาจารย์จิรนันท์นะครับ ส่วนใบนี้ดับหลักสิบอีกสูตร สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่คำนวณได้เลขสามนะครับได้เลขสามดับหลักสิบบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของแอดไผ่สีทองคำนวณได้เลขสี่นะครับ ต่อมาก็ดับสอนอบนของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดทุกท่าน ใบนี้ดับล่างของแอปเปิลคำนวณได้เลขสี่ ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ ต่อมาทุกท่านดับบนของแอดรัชนกมีโชคสูตรนี้คำนวณได้เลขหกนะครับด้านล่างสุด ดับบนอีกสูตรของอาจารย์ สูตรนี้คำนวณได้เลขแปดนะครับ ต่อมาก็ดับล่างนะครับ ดับล่างงวดใหม่อยู่ด้านล่างได้หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดทุกท่าน แนวทางของแอดรัชนกมีโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางดับบนของแอดดังเม็ดทราย คำนวณได้เลขหกนะครับอยู่ด้านล่างสุด ใบนี้ดับล่างของอาจารย์อินทร์ได้เลขสี่ครับ ต่อมาก็ดับหลักร้อยของอาจารย์ได้หนึ่งกับสาม ดับบนของอาจารย์ได้เลขหกนะครับหนึ่งธันวาหกเจ็ด ต่อมาก็ดับบนของแอดมาลีได้สามกับเก้า ดับหน่วยบนของแอดสตางค์ได้เลขห้านะครับ ถัดมาก็ดับล่างของแอดบายทริปเปิลพีคำนวณได้เลขสี่ ไปนี้แนวทางของแอดนาคิโนนะครับดับล่างได้เลขศูนย์ ดับเลขชุดล่างนะครับ ของแอดนาคิโนทุกท่าน ต่อมาก็ดับสิบหน่วยบนของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ ใบนี้ดับเลขชุดสองตัวบนนะครับ ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบาของป้าแมว คำนวณได้เลขสี่ทุกท่าน มาต่อกันที่ดับสิบรักแรกพบ คำนวณได้เลขหกนะครับด้านล่าง วันนี้ดับสิบดอกแก้วคำนวณได้เลขแปดครับ ต่อมาครับดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์คำนวณได้เลขหก ดับบนได้เลขสามนะครับ ดับบนทุกหลักได้เลขสาม ต่อมาก็ดับล่างของแอดเป็นต้นได้เลขหนึ่ง ส่วนดับบนได้เลขสอง ต่อมาดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ได้เลขหกนะครับ ต่อมาดับสิบบนได้เลขสาม ร้อยไม่มีได้หนึ่งสามเก้านะครับดับหลักร้อย คำนวณได้หนึ่งสามเก้าแนวทางของแอดพิมมี่นะครับ ดับบนทุกหลักได้เลขศูนย์ ต่อมาแนวทางของแอดชนะพลนะครับเลขไม่น่ามาล่าง คำนวณได้เลขแปดครับ เลข ไม่น่ามาหลักหน่วยบนได้ศูนย์กับสอง ไม่น่าวางหลักสิบบนได้สามกับสี่ ไม่น่าวางหลักร้อยบนได้หนึ่งกับหกนะครับ ต่อมาเลขไม่น่ามาบนได้เลขหกทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอชนะพลใบนี้คู่ท้ายบนไม่น่ามาอาจารย์คำนวณได้แต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง ต่อมาก็แต้มรวมล่างไม่น่ามาคำนวณได้แต้มสอง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับร้อยอมตะคำนวณได้เลขหกนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดปุ้ย ดับหน่วยล่างสูตรสี่ คำนวณได้เลขสามนะครับ ต่อมาก็ดับสิบล่างสูตรหก คำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่าน ใบนี้ดับสิบล่างสูตรสาม คำนวณได้เลขหกครับ ต่อมาก็ดับสิบล่างสูตรห้า คำนวณได้เลขศูนย์ ต่อมาก็ดับหน่วยล่างสูตรสาม คำนวณได้เลขสี่นะครับ มาต่อกันที่ในทางดับ ดับคู่ตรงบนสิบชุดทุกท่าน ตามนั้นเลยนะครับ อยู่ล็อกฝั่งทางขวาสุด มาด้วยกันก็จะเป็น ดับคู่ตรงล่างสิบชุด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ